สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเพชรกมล เส็นฤทธิ์ อาจารย์แผนกวิชาบริหารการตลาด วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนิน วันนี้จะมานำเสนองานวิจัยชั้นเรียน การจัดการเรียนการสอนระบบห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom ร่วมกับรูปแบบ LT เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ในรายวิชาการโฆษณาและการส่งเสริมการขายของนักเรียนระดับชั้น ปวช.3 ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่จะช่วยส่งเสริมให้กระบวนการคิดของผู้เรียนได้เกิดความคิดระดับสูงและสอดคล้องกับสถานการณ์ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในฐานะที่เป็นอาจารย์ผู้สอนรายวิชาการโฆษณาและการส่งเสริมการขาย สนใจที่จะศึกษาการพัฒนาทักษะทางการเรียนโดยใช้รูปแบบออนไลน์และเลือกใช้ระบบห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom กับรายวิชาการโฆษณาและการส่งเสริมการขายของนักเรียนชั้น ปวช.3 แผนกวิชาบริหารการตลาด เพื่อช่วยกระตุ้นการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ให้นักเรียนได้พัฒนาการเรียนรู้ด้วยตนเอง นอกจากนี้การเรียนรู้รูปแบบร่วมมือยังนำไปสู่การทำงานเป็นกลุ่มและเป็นทีม เพื่อการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพและมีความสุข ซึ่งจะเป็นพื้นฐานในการทำงานในอนาคต โดยอาศัยแนวคิดเกี่ยวกับการคิดสร้างสรรค์ โดยการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในงานโฆษณา จึงเลือกนำการเรียนโดยใช้รูปแบบออนไลน์ และเลือกใช้ระบบห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom มาจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อสร้างความเข้าใจในบทเรียนให้แก่นักเรียน เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้าใจในบทเรียน และบรรลุวัตถุประสงค์ โดยวัดการพัฒนาทักษะการเรียนของผู้เรียนเป็นสำคัญ เพราะหากผู้เรียนเข้าใจเนื้อหาเป็นอย่างดี ย่อมทำให้ผลสัมฤทธิ์หลังเรียนดีตามไปด้วย กรอบแนวความคิดในการวิจัย ตัวแปรต้น การจัดการเรียนการสอนระบบห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom ร่วมกับรูปแบบ LT Learning Together ตัวแปรตามผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนด้วยการสอนระบบห้องเรียนออนไลน์ร่วมกับรูปแบบ LT ความพึงพอใจที่มีต่อการสอนระบบห้องเรียนออนไลน์ ร่วมกับรูปแบบ LT วัตถุประสงค์ของการวิจัย เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการสอนระบบห้องเรียนออนไลน์ เพื่อศึกษาความพึงพอใจที่มีต่อการสอนระบบห้องเรียนออนไลน์ ร่วมกับรูปแบบ LT ในรายวิชาการโฆษณาและการส่งเสริมการขายของนักเรียนระดับชั้น ปวช.3 แผนกวิชาบริหารการตลาด ประชากรกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ คือนักเรียนระดับชั้น ปวช.3 แผนกวิชาบริหารการตลาด วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนิน ที่กำลังศึกษาอยู่ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 1 ห้องเรียน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 33 คน โดยวิธีการเลือกแบบเจาะจง รูปแบบการทดลองในการวิจัยครั้งนี้เป็นการวิจัยเชิงทดลอง ได้ดำเนินการทดลองตามแบบกลุ่มทดลองกลุ่มเดียว วัดผลก่อนและหลังการทดลอง X จะแทนการสอนระบบห้องเรียนออนไลน์ร่วมกับรูปแบบ LT T1 แทนการทดสอบก่อนการทดลอง T2 แทนการทดสอบหลังการทดลอง เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ประกอบด้วย แผนการสอนรายวิชาการโฆษณาและการส่งเสริมการขาย แบบทดสอบวัดผลก่อนเรียนและหลังเรียนจำนวน 20 ข้อ เป็นแบบทดสอบปรนัย 4 ตัวเลือก แบบวัดความพึงพอใจที่มีต่อวิธีการจัดการเรียนการสอนระบบห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom ร่วมกับรูปแบบ LT วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล จะทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน เริ่มดำเนินการทดลองตามแผนการจัดการเรียนรู้ตั้งแต่วันที่ 8 จนถึงวันที่ 8 กันยายน จนถึงวันที่ 22 ตุลาคม 2564 การประเมินโดยมีเกณฑ์การประเมินผลงานแบบรูบิกในการให้คะแนน แบบทดสอบนำมาวิเคราะห์ผลแล้วนำมาเปรียบเทียบกัน การวิเคราะห์ข้อมูล ได้ดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลดังนี้ สัญลักษณ์ที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล N จะแทนจำนวนคนของกลุ่มตัวอย่าง X bar จะแทนค่าเฉลี่ย SD แทนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน T แทนค่าสถิติแจกแจงแบบถี่ DF แทนขั้นแห่งความอิสระ ผลการวิเคราะห์ข้อมูล จากตารางการเปรียบเทียบพบว่า ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาการโฆษณาและการส่งเสริมการขาย ของนักเรียน ปวช.ชั้นปีที่ 3 ที่เรียนด้วยรูปแบบวิธีการเรียนการสอนระบบห้องเรียนออนไลน์ ร่วมกับรูปแบบ LT โดยใช้แบบทดสอบก่อนเรียน มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 11.45 คิดเป็นร้อยละ 35 หลังเรียนมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 17.61 คิดเป็นร้อยละ 53 โดยพบว่ามีค่าระดับนัยสำคัญทางสถิติที่ .000 เมื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ .05 จากตาราง พบว่าความพึงพอใจที่มีต่อการเรียน วิชาการโฆษณา และการส่งเสริมการขาย เรื่องการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในงานโฆษณา ของนักเรียน ปวช. 3 ที่เรียนด้วยรูปแบบวิธีการเรียนการสอนระบบห้องเรียนออนไลน์ ร่วมกับรูปแบบ LT ความพึงพอใจการเรียนของผู้เรียนมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.38 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ .58 เกณฑ์การพิจารณาระดับความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก ผลการวิจัย 1. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่มีต่อวิธีการเรียนการสอนระบบห้องเรียนออนไลน์ ร่วมกับรูปแบบ LT วิชาการโฆษณาและการส่งเสริมการขาย ของนักเรียนชั้น ปวช. 3 แผนกวิชาบริหารการตลาด ผลทักษะทางการเรียนก่อนเรียนมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 11.45 หลังเรียนมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 17.61 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก่อนเรียนเท่ากับ 2.501 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหลังเรียนเท่ากับ 1.767 และผลการทดสอบ T-test ก่อนเรียนและหลังเรียนมีค่าสถิติที่ -19.579 มีระดับนัยสำคัญสถิติที่ .000 เมื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ .05 2. เรื่องของความพึงพอใจของผู้เรียน วิชาการโฆษณาและการส่งเสริมการขาย ของนักเรียนระดับชั้น ปวช.ปีที่ 3 แผนกวิชาบริหารการตลาด มีความพึงพอใจทางการเรียนของผู้เรียนอยู่ที่ค่าเฉลี่ย 4.38 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ .58 เกณฑ์การพิจารณาระดับความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก ข้อเสนอแนะ ที่ได้จากผลการวิจัย ในการจัดการเรียนการสอนเรื่องการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการโฆษณา สามารถนำแบบฝึกทักษะที่ผู้วิจัยสร้างขึ้น ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนอื่น ๆ ได้ เป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนที่มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมการเรียน และเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนมากขึ้น ในการจัดการเรียนการสอนแต่ละครั้งครูผู้สอนควรให้การเสริมแรง เช่น คำชมเชย การให้รางวัล เพื่อเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ และเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง ข้อเสนอแนะในการศึกษาค้นคว้าครั้งต่อไป ควรมีการสร้างแบบทักษะวิชาการโฆษณากับเนื้อหาในเรื่องอื่น ๆ เพื่อการเรียนรู้ที่หลากหลายของนักเรียน ควรสร้างแบบฝึกทักษะวิชาการโฆษณาร่วมกับการจัดการเรียนรู้ โดยใช้เทคนิคการสอนแบบอื่น ๆ เพื่อให้มีความน่าสนใจและเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ ทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นคือผลของการทำวิจัยชั้นเรียน ที่ได้ทราบถึงผลสัมฤทธิ์และความพึงพอใจที่ผู้เรียนมีต่อการจัดการเรียนการสอน ทั้งนี้ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ขอบพระคุณค่ะ